มา หืมแอคแอคโอ้โหมีข้างหลังด้วย อืม มา มันต้องไปจับเอลสูแล้วป่าวะ มีสาวด้วยยัดเข้ ยัดแม่เลือกไม่ได้ โอ้โห แล้ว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 ดูมันให้แต่ละตัว เอาละครับวันนี้เรารีวิว skin อาซันก้ากัน เคยเนโป้มาเล่นให้ดูอยู่ผมไม่เคยเล่นยังไง skin นี้ skill สอง skill สองไอ สวยขอบคุณกูดิ โอ้ทำไมกูไม่ได้ kill วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเลยสัตว์เฮ้ย ปึ๊บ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 นี่ผลักออกด้วยโอ้ยอดเลยดักหน้าอือหือทำไมไม่สูงเลยวะเหมือนสกิลดอกคิกซี่เลย ปึ๊บอือหือไม่โดนด้วยอะโดน สวยแข็งซะ ถึงกูจะดูไม่ออกว่าแข็งหรือเปล่าแต่กูแข็ง โอ้เป็นนิสัยนะ กดหนึ่งก็ชอบอันติผลักออกเนี่ย เฮ้ยเออพา อุ้ยได้แล้วเอาเอานี่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเออเต็มเม็ดเต็มหน่วยโอ้โหเฮีย หลวงพ่อไม่ตะปุดไอ้เฮียเต็มเม็ดเต็มหน่วย ปึ๊บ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 ว้ากูเข้าไปใหม่วะ อยากรู้จริงใครจะเอามึงตายเนี่ย ไหน ช่วยดิเพื่อน อุ้ยสามทางเพื่อนสามทางอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพื่อนเก็บ dark ก่อนเรียกมันกลับก่อนเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยใครตีวะ dark ตีแรงจังวะ โอ้ยโอ้ยไว้เก็บ dark ก่อนแม่ขาดป้อมหนึ่งอะขาดใจจัง กูทำพี่อะไรไม่ได้นะกิจถ้าฟังพี่อยู่นะ เอาสักร้อยดาวอะแบบอดสาวแอคสาวอะไรเงี้ยเออแบบ สาวเห็นว่าอื้อสาวกรี๊ดเอาสักร้อยอุ้ยไม่ไม่ไม่ เอาสักสองร้อย เฮ้ยกดดิเออ กูแค่นี้ก่อนเลย จอมจนคิดไว้ก่อน เอลสูดิวะซิก้ามั่งนะ อะไรเพื่อนจะเล่นอะไรเล่นเลย ขอเอลสู เออเหมือนกูมองไม่ผิดนะ มันเป็นเฮียอะไรกับธนูตีไกลวะมันโกงเหรอหรือผมไม่ได้อัพ patch มัน buff อะไรมาปะเด้อ เพลงเพราะ ถ้าผมลง YouTube เนี่ยมันผิดลิขสิทธิ์ปะวะ <coughs> เฮ้ยคอเจ็บคอ เฮ้ยทาชิมาไหนเนี่ย อืม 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 ไม่โดน ไม่โดนหรอกไอ้สัส ยังไงก็โดน อืม โอ้ก็คนมันตึงอะนะ โอ้กูกลับมาไหมวะ มึงง่วงมึงหลับก่อนเลยไอ้เหี้ย ยืนแอคเป็นซูเปอร์โมเดลเลยสัส กูไม่ซูม เฮ้ยลิปโป้มาไหน ปึ๊บอืม ปึ๊บ ขอ โอ้ไม่น่าถึง เฮ้ยเพื่อนไปไหนวะ อย่าเพิ่งพิมพ์เพื่อน ก่อนที่กูจะด่ามึงว่าของโลไม่ออกไอ้สัตว์ ฮะ มึงทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงคิดว่ามึงมี skill dash เหรอเมื่อกี้มึง dash เสร็จปุ๊บ cooldown มัน skill ทุเรศไอ้สัตว์ อย่าเพิ่งยอมแพ้วิ่งสูงไม่มัน รอมันรอมันรอมันติรอมันติ รอมันติ ไอสัตว์ อ่าเหนือความคาดหมาย โอ้แทงรับกรรม มึงเป็นของกูไอสัตว์ อืม หลบไหมวะ เออหลบเยอะนะเราอ่ะ อืม ดึงโดนทีมีตายเลยนะ กูยิงไรอ่ะไอสัตว์เดี๋ยว แข็งทำเหี้ยอะไรไอสัตว์ เข้ามาเลยไอ้เหี้ย มึงของกูไอสัตว์ เฮ้ยอันนี้ไม่นะ เรียนรู้นี่ว่า เอ้ยป่าเราก็เรียนรู้นี่ว่า ไปเอามันทันมาตอนเนี้ยไม่ทันแล้วเนาะ ขอที แม่ภาพโคตรเท่ โอ้สีเดียวก็ป้อมแตกเลย นี่มันวาร์ปสุดยอดมากแห่งปี วาร์ป collab จูจุสึ ผู้หญิงหรือหมาวะ ทำไมตากูบลอกูเห็นหมาขาวดำ อุ้ยผู้หญิง หรือเปล่าวะ ป่าไม่เป็นนะคะ อย่าด่านะ นี่สุภาพบุรุษแต่กูแย่งเลนเขาอะสุภาพบุรุษเราต้องสุภาพบุรุษไว้ก่อนไม่เป็นไรครับนี่อืมรอรอเลย เดี๋ยวน้องกูจะมาแซวพี่โอ้ โอ้เยพี่พี่เห็นสาวโอ้ อืม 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 ไม่เหมือนที่คิดไว้กูไม่ได้ทำตามสิ่งกูคิดเลย ไม่โดนเลยเฮีย ยิงกูตีแรงอีก เฮ้ย ปึ๊บ กูมีฟิกถือว่าโทษนะ เทียบยิงแบบไอ้เชี่ยนี่ไม่โดนอ่ะแต่ก็ยิงหมาตายนะอืม อืม อันติมีอันติยากักมีอันติยากัก มีอันติยากักเพื่อน มึงไม่มีอันติ เฮ้ยเล่นมาสองตาหรือพูดถึง skin skin สวยมากนะครับเอฟเฟกต์วางไปงี้ปึ๊บ นี่เป็นกล่องเพลงโอ้ได้ใช้จริงด้วยลิงมาไหนเนี่ย ครึ่งหลอด ไม่มึงฟิกทำไมอ่ะไม่โดนอยู่แล้วถือเป็นการจ่ายฟิก ถือเป็นการจ่ายฟิกไป โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เอาแล้วเมื่อกี้ไม่คิวได้ก่อนนะ กูมีสิทธิ์ได้คิวอ่ะตัวเหอะ กูอยู่ตรงไหนของตาราง โอ้ ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่อยู่ตรงกลางเลยก็เป็น skin ที่ดี ประมาณหนึ่งเลยอ่ะผมให้ดีเลยอ่ะมันเป็นแบบเอฟเฟกต์สวยเพลงเพราะเสียงภาคเหี้ยเอ้ยไม่ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้รอติดตาม แค่นี้แหละ
So high, light up the skyline. Let's do it this time, like it's a whole new colorful world. Like we're the only ones in this world.